ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม Fahad Gamer.TV แล้ววันนี้เราจะมาสร้างฟาร์ม AFK ฟาร์มตกปลากันหน่อยดีกว่านั่นเองเนาะ โอ้โห เมื่อกี้ผมลงไปในเหมืองดูว่ามีของอะไรบ้างเนาะ ก็เจอถ่านอยู่หนึ่ง stack ตัวเองไม่ได้เก็บมาเนาะ โอเค ดี หลังจากที่ผมได้ทำไปเนาะก็ขยายได้แค่นี้แหละ เพื่อนเขามีชุดเกราะเพชร ชุดเกราะ diamond อะไรกันเรียบร้อยแล้วชุดเกราะเพชรกับชุดเกราะ diamond มันก็ชุดเดียวกันนั่นเอง มา เห็นด้านนี้ไหม ขอบคุณน้องต้นมากนั่นเองเนาะที่มาช่วยผมทำไอ้นี้เนาะ scoreboard แต่สุดท้ายมันก็ bug ใช้ไม่ได้นั่นเองเนาะ โอเค วันนี้เราจะมาสร้างฟาร์มตกปลากันหน่อยดีกว่า เนื่องจากผมขี้เกียจมา enchant คือเราหาของจากการตกปลาดีกว่านั่นเองเนาะ มา เดี๋ยวเรามาเตรียมอุปกรณ์กันก่อนดีกว่า เริ่มจากตอนแรกผมมีซี่ขุด silk touch แล้วเพิ่งได้มาหมาดๆเลย ผมขุดแร่ได้เยอะใช้ได้นั่นเองเนาะ เดี๋ยวผมให้ดู นี่ก็ได้มาประมาณนี้ ส่วนมากน่าจะเป็น copper มากกว่า เหล็กผมกว่าจะได้แบบโคตรยากเลย เดี๋ยวผมพาลงไปดู ทำไมเมื่อกี้ไม่ยอมพาลงไปดูวะก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน ไม่รู้ว่า <laughs> episode นี้จะมีกรี๊ดเหมือน episode ที่แล้วหรือเปล่า ถ้าใครดูจนจบนะ นี่ก็แยกซ้ายขวาซ้าย นี่ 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 แล้วก็นี่ แล้วก็นี่ แล้วก็ตรงไปนู่นโคตรไกลเลย แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งด้วย นี่อีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็ฝั่งนี้อีก แล้วมันก็มีทางแยกอีกนะ เนี่ย ดู โคตรเยอะ โอเค เดี๋ยวกลับขึ้นไปด้านบนดีกว่า หลังจากขึ้นมาแล้วเราก็ทำการเตรียมของที่เราต้องการเลยดีกว่า นั่นก็คือต้องการหินเรียบ เอ้ย ไม่ใช่ต้องการ smooth stone เนาะ ในการทำไอตัวนั่นน่ะ เขาเรียกว่าอะไรวะ armor stand ครับ armor stand แล้วก็ผมต้องการเหล็ก แล้วก็ string โอ้โห string ยังเว้ย โชคดีว่ะ ไม้ก็ยังว่ะ เฮ้ย อันนี้สปาเกต ปึ๊บ อันนี้ถอดแล้วก็ เอ้ย ไม่ใช่สิ โทษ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  ก็เอาไว้นี้มา craft เป็น slab แล้วก็ craft armor stand มา แล้วก็ craft เบ็ดตกปลามา1อัน หลังจากนั้นผมต้องการเหล็ก ที่วายหุบ ที่วายหุบ redstone torch ด้วย แล้วก็ที่วายหุบ ที่วายหุบ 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 ผมต้องการไม้ นี่ไง เอามา2อันก็พอแล้ว หลังจากนั้น redstone repeater ไม่ต้องเอา ต้องการ trapdoor ด้วย trapdoor นี่ เสร็จแล้ว <laughs> ก็ประมาณนี้แหละของ โอ้ย torch เยอะเยอะ ได้ torch มาเยอะเลย เอาอะไรไว้ก่อนดีเอาหนังวัว หนังวัว หนังวัวเก็บไว้ มา เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสร้างกันเลยดีกว่า เนี่ยผมเล่นมาผมยังไม่มีถังน้ำเลย ผมจะสร้าง AFK ไว้ตรงนี้ดีกว่าเนาะ น่าจะได้ มา เริ่มแรกนะครับผม ก็ให้ระวางแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้เว้นเอาไว้ ไม่ใช่ดิ แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็วางด้านบน ด้านบน ปึ๊บ รูปแบบเดิมเลย ฟาร์มตกปลาผม เล่นมากี่ซีซั่นก็เหมือนเดิมหมด ฟาร์มตกปลา ปึ๊บ ก็ประมาณนี้ใช่ไหม เดี๋ยว เอาไม้มา หลังจากนั้นต้องการที่วายฮู armor stand armor stand armor stand ปึ๊บ ที่วายฮูวางแบบนี้ หลังจากนั้น ต้องวางไม้ตรงนี้อีกอันหนึ่ง นี่ แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็ต้องการ redstone torch แล้วก็ redstone ธรรมดา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งดูก่อน ว่ามีตัวอะไรหรือเปล่า ระแวง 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 กลัว ตรงนี้ ซอมบี้มาแล้ว จัดการมันก่อน นี่แน่ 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 ผมรู้สึกว่ามันน่าจะไม่ได้แฮะ แป๊บหนึ่ง ผมขอทำแบบนี้ก่อนดีกว่า โอเค มีคนออกจากเซิร์ฟแล้ว เซิร์ฟมีปัญหาบ่อยมาก ช่วงนี้ ผมทำผิดตรงนี้ แป๊บหนึ่ง โทษ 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 ก็ย้ายอันนี้ขึ้นมาแทน นี่ ปุ๊บ ประมาณนี้ แล้วก็วาง redstone torch ตรงนี้ วาง redstone แบบนี้ ถ้าถูกต้องไฟจะดับ โอเค ถูกต้อง หลังจากนั้นต้องการ trap door เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึง ผมงงอยู่ เดี๋ยวแป๊บนึง โอเค ทุบตรงนี้ ทุบตรงนี้ เฮ้ย ทุบ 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 ทำไมผมมีพวกผมไม่ยอมใช้วะ โอเค ประมาณนี้ เสร็จแล้ว หลังจากนั้น ผมต้องการ cobblestone ไม่ใช่ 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 ต้องการ hopper หมด เยอะๆหน่อย ยกเยอะหน่อย ปุ๊บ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  ต้องการ 5 อัน พอมั้ง น่าจะพอแหละ พูดกับตัวเองนี่แหละ น่าจะพอแหละ โอเคครับ กล่อง 2 กล่อง เรียบร้อย เสร็จ ปึ๊บ มาตรงนี้เลย หลังจากนั้น ให้เราวาง hopper ตรงที่เรายืน โอ้ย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 แป๊บหนึ่ง ผมลืมอีกอย่างหนึ่งอีกแล้ว กลับไปอีกแล้ว อย่าเหมือนซีซั่นที่แล้วสิ เดี๋ยววิ่งไปวิ่งมา ผมต้องการไอ้นั่นน่ะ อะไรวะ ผมจำไม่ได้ ถังน้ำ ถังน้ำ pressure plate ทิ้งไปเถอะ เอามาจากไหนวะ pressure plate ถังน้ำ โอเค เดี๋ยวผมขอตักน้ำแป๊บหนึ่ง โอเค มาแล้ว เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนพื้นก่อนก็แล้วกัน เอา shovel พังอีก โอ้ เดี๋ยวขอ craft shovel แป๊บหนึ่ง มีปัญหาเยอะจริงๆ คลิปนี้ เดี๋ยวขอ craft shovel แป๊บหนึ่ง วางแม่งไว้ตรงนั้นแหละ ต้องการ shovel อันเดียว โอเค นู่ เฮ้ย what เฮ้ย ทำไมมันบั๊กอ่ะ เดี๋ยวนะ ทำไมฟ้ามืดยังบั๊กวะ เฮ้ย ฟ้าสว่างแล้วทำไมมันยังบั๊กวะ เอาละ มีปัญหาอีกแล้ว <laughs> โอ้ยโอ้ยเซิร์ฟ lag เซิร์ฟ lag รู้สึกถึงเซิร์ฟหน่วงเลย พอพูดปุ๊บ มาเริ่มได้แล้ว <laughs> นานแล้วเนี่ย ให้วาง hopper นะสำหรับใครที่คิดว่ามันเปลืองมัน lag ก็ไม่เป็นไร ผมจะใช้แค่5อันก็พอละ นี่วางแบบนี้ แล้วก็กด shift ปึ๊บ แบบนี้ เสร็จแล้วแค่นี้แหละ แล้วก็ วางไม้ตรงนี้ วางแบบนี้ โอเค หลังจากนั้นก็ทุบไม้ด้านล่างออก ประมาณนี้ แล้วก็ดูว่าไม้มาในนี้หรือเปล่า ถ้าไม้มาถูกต้อง หลังจากนั้นให้เราวาง armor stand ตรงนี้ ให้หันหน้าไปทางไหนก็ได้ ผมจะหันไปฝั่งนู้นก็แล้วกันเนาะ โอเค แล้วก็ต้องการขนแกะด้วย ขนแกะ ขอยืมก่อนหนึ่งอัน <laughs> เดี๋ยวไว้มาคืน เดี๋ยวไว้มาคืน โอเค แล้วก็วางตรงนี้ เสร็จเรียบร้อยสำหรับฟาร์มตกปลาของเรา เดี๋ยว ยังไม่เสร็จสิ ลืมวาง trapdoor เดี๋ยวเล็งแป๊บหนึ่ง เห็นไหมมันจะมีใยแมงมุมอยู่ให้เล็ง ให้เล็งแล้ววาง ปุ๊บ ถ้า trapdoor เป็นแบบนี้ แปลว่า ถูกต้อง โอเค เดี๋ยวขอไป enchant เขาเรียกว่าอะไรอะ เบ็ดตกปลานิดหนึ่ง นี่ ปึ๊บ ใส่เบ็ดตกปลาไปจะได้เป็น Unbreaking 3ถือว่าเริ่มต้นด้วยดี เอามา Unbreaking 3 lure 2โอเค ถือว่า ใช้ได้ มั้งทำไมมัน bug วะ มันน่าจะ bug กับไอ้นี้พี่ผมอีกอะ ไอ้ resource pack ที่พี่ที่ผมใส่อะเนี่ยไอ้ resource pack เนี่ยเดี๋ยวต้องไปแก้อีก โอเค หลังจากนั้นก็ให้เรา AFK ไว้ เดี๋ยวค่อยมาตีพื้นหลังเนาะ โอเค วิธีการ AFK เนาะ ให้เราลิงประมาณนี้ แล้วก็ปล่อยคันเบ็ดไป ปึ๊บ แล้วก็นี่มันจะ แล้วก็กดที่คำว่า port ใช่ไหม กดไป แต่ผมจะไม่ใช้ มันใช้นั่งเอานิ้วคลิกอยู่หรอก ผมจะใช้ auto click ในการมาคลิกนั่นเอง เดี๋ยวค่อยไปทำเบื้องหลังนั่นเองเนาะในการเอา auto click มา ก็เนี่ยให้ auto click มันคลิกแบบเนี้ยปุ๊บ ใช่ไหมพอคลิกได้ปุ๊บ เดี๋ยวเรามาเช็คดูของในหีบกัน เอ้า ไม่ได้ปลาแฮะเอาใหม่เอาใหม่ใหม่ใหม่ให้เราเล็งด้านล่างไว้ เนี่ยเวลาผมจะกด shift แล้วกดไม่ได้ เราจะไม่กดแล้วมันกดเฉยเลย แบบนี้ โอเค ก็ ไปแบบนี้เรื่อยๆ แบบนี้แบบนี้ อันนี้คือผมนั่งกดเองนะ เนี่ย แต่ผม สำหรับเราว่าเวลาผมไม่ว่าง ผมก็จะเข้ามา AFK แบบเนี้ย ทิ้งเอาไว้เลย ปึ๊บ โอเค ได้เวลแล้วก็แสดงว่าได้ของมา ได้อะไรมา ไม่มีในตัวแฮะ น่าจะเข้า อันนั้นแล้ว น่า ได้รองเท้ามา โอเค ถ้านั้น episode นี้ผมขอจบเพียงแค่นี้ก็แล้วกันนะครับผมก็ ฝาก อีกช่องทางหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือ TBS นั่นเองเนาะหรือว่าถ้าแปลเลยก็คือ The Best Story นั่นเองเนาะเรื่องราวที่ดีที่สุดนั่นเองเนาะ ก็ฝากไปติดตามนะครับผม channel นี้เอาไว้ด้วยนะครับผม TBS Official หรือว่ากดที่ Hashtag ใต้คลิปนี้ได้เลยเนาะแล้วก็จะเจอคลิปหนึ่งที่เป็นคลิปที่บอกว่าซีรีส์จะมานั่นเองเนาะก็ให้เรากดไปกดติดตามเอาไว้นะครับผม ช่อง ฝั่งหัน ทางฝั่งนั้นเราจะลงแค่ซีรีส์เท่านั้นนะครับ โอเคสำหรับ episode นี้ ขอจบเพียงแค่นี้ก็แล้วกัน ขอบคุณที่ติดตามชม หวังว่าคลิปนี้อาจจะมีสาระหรือไม่มีสาระก็ขอให้ทุกคนชอบกันแล้วกัน ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย <laughs> มีการให้เพื่อนชมชอบด้วย
ตอนนี้อย่าลืม Fahad Gamer.TV ได้มีเพจ Fahad Gamer.TV นานแล้วสำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปกดติดตาม ก็อย่าลืมไปกดติดตาม พิมพ์ว่าใน Facebook ว่า Fahad Gamer.TV หลังจากนั้นกดค้นหาไป แล้วเราก็จะพบกับเพจนี้ ขึ้นมาหลังจากนั้นให้เรากดติดตามเพจนี้เอาไว้เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารหรือจะได้รับเสื้อ Fahad Gamer.TV ก็เป็นไปได้ อย่าลืมไปกดติดตามกันล่ะ